สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดีมและรายการปั่น ลั่น มอ 2 ล้อ 200 นะคะ พาคุณผู้ชมมาช็อปชิมกินเที่ยวกันที่งาน เทศกาลอาหารและวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ 10 ค่ะ ส่วนภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมกันเลยค่ะ
자, 지금 시작해.
ค่ะ และตอนนี้นะคะดิมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ถวัลย์วงศ์รัตนศิริค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณจุฑามาศครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ได้บอกถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบหน่อยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ งานวันนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม ของชาติต่างๆที่ อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักเลยนะครับเพราะว่า เรามีชาติต่างๆที่มาอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยประมาณสัก20 กว่าชาตินะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนภาษาแลกเปลี่ยนอาหารแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันนะคนไทยก็เรียนรู้ ภาษาวัฒนธรรมของชาติอื่นชาติอื่นก็เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของชาติต่างๆที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งของงานวันนี้ก็คือ เราจัดเป็นการเพื่อเฉลิมฉลอง ครบรอบ 50 ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งครบ รอบเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2557 นะครับ นอกจากนี้ยังเป็นการครบรอบ 22 ปีของความเป็นนานาชาติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของงานครั้งนี้ครับ การครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะครับ งานเทศกาลอาหารและวัฒนธรรมนานาชาติ งั้นเราจัดมาได้หลายครั้งทีเดียวครับ แล้วก็ได้รับความนิยมจาก นักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ของ ชาติอื่นๆที่ อยู่ในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างมากครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์อย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
Maria, Ave Maria, 저 흰 구름 끝까지 날아. Maria, Ave Maria 거친 파도 따윈 상관없이 자, 지금 시작해.
ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บูธอาหารญี่ปุ่นค่ะอยากให้น้องๆแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะมาจากคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ
ค่ะ
ชื่อขวัญค่ะ
อ๋อค่ะ อยากให้แนะนำอาหารในบูธหน่อยค่ะ
ก็บูธของเรานะคะจะมี 2 อย่างเป็นทั้งของคาวและของหวาน ของหวานจะเป็นนี่ค่ะ choco banana เป็นอาหารขึ้นชื่อเวลาฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นกล้วยเย็นๆคลุกกับช็อกโกแลตแล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาลสีสวยๆเดินถือเล่นกินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
อีกอย่างจะเป็น อีกอย่างหนึ่งเป็นโคโลเกะนะคะ อันนี้นะคะเป็นโคโลเกะนะคะ ก็จะเป็นมันฝรั่งบดนะคะ ใส่กับ เนื้อหมู กับผัดกับหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มาปั้นแล้วก็ชุบแป้งเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดค่ะ
タイ語で話してください。
자, 지금 시작해.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธของประเทศอินโดนีเซียค่ะ Hello.
Hi.
Hi. What's your name?
Tiara.
Tiara. Can you tell me about this food?
Yes, this is called nasi uduk. Nasi uduk is made from coconut, coconut juice, rice, onion, potato, egg, and some cucumber. Yes, this is a traditional food from Java, Java Island in Indonesia.
Okay, thank you very much.
Yeah, thank you.
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธของอเมริกานะคะ ประเทศอเมริกาค่ะ เราอยู่กับคุณ
ฝนค่ะ
ค่ะ เราอยู่กับพี่ฝนนะคะ อยากให้พี่ฝนแนะนำอาหารที่นำมาเสนอในวันนี้หนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราขอนำเสนอ BLT นะคะ ซึ่ง BLT นั้นนะคะเป็นชื่อย่อขององค์ประกอบหลัก 3 อย่างของอาหารชนิดนี้นะคะ ก็มีB ย่อมาจากเบคอนนะคะ ก็จะมีตัวเบคอนL คือ lettuce นะคะ ก็จะเป็นผักนะคะ แล้วก็ T ย่อมาจาก tomatoes ค่ะ คือมะเขือเทศ 3 อย่างนี้เป็นองค์ประกอบหลักค่ะ ส่วนครัวซองที่เราใช้นะคะ เป็นครัวซอง homemade เลยค่ะทำเองเลยค่ะทุกอย่าง
คุณผู้ชมคะ อาหารมันน่ากินมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่คะ
ราคานะคะต่อชิ้นก็ 40 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ
자, 지금 시작해. 조금씩 뜨겁게 우, 두려워하지 마.
ค่ะ อาหารน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักอาหารกันเลยค่ะ ไม่ทราบว่านี่เขาเรียกอะไรอะคะ
อันนี้เรียกสโคนค่ะ
สโคนคืออะไรอะคะ
สโคนคืออาหารประจำชาติของอังกฤษค่ะ นิยมรับประทานช่วง tea time ค่ะ
ชิ้นเท่าไหร่อะคะ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ
ก็ได้สโคนแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ซื้อบราวนี่เนี่ย เดี๋ยวบราวนี่ก็จะเสียใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ค่ะน้องมาจากคณะไหนกันคะ
คณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ แล้วขนมบราวนี่เนี่ยทำเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นนี่เป็นสูตรของอาจารย์วิการนะคะอาจารย์ก็มาสอนทำอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวเรามาอุดหนุนน้องๆกันนะคะ
뜨겁게 우, 절대 멈추지 마.
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็อยู่กับอาจารย์เกาหลี แล้วก็อาหารเกาหลีค่ะ
สวัสดีครับ 안녕하세요 ผมเป็นอาจารย์คิมครับแต่ผมกำลังสอนภาษาเกาหลีคณะมนุษย์นะครับวันนี้เราทานอาหารเกาหลีนี่คือพิซซ่าเกาหลีทะเลกับอันนี้ต๊อกบกกีนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าอาหารเกาหลีจะรสชาติเป็นยังไงค่ะ
Hello.
Hello, what's your name?
Rory.
Rory. How do you feel about this fair?
It's great. There's obviously a lot of cultures here and a lot of people. It's good fun. Yeah.
First time that you come to this fair?
Yeah. First time to KKU, and it's been really interesting. I didn't expect to see this many people here, and yeah, it's been lots of fun.
อยู่ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเมนูอาหารที่เยอะแยะและหลากหลายในวันนี้ วันนี้นะคะดีมและรายการปั่น ลั่น ม2ล้อ200นะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ส่วนเทปหน้าเราจะไปช็อปชมชิมกินเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามกันได้ที่ KKU Channel นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ